สวัสดีครับ วันนี้สิมาตำบักหุ่งครับ กินข้าวเที่ยงเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเตรียมของกันเลย ตำบักหุ่ง แล้วก็เรามีต้มสายบัวนะ เอาไว้ใส่ตำบักหุ่ง แล้วก็เราต้มประมาณสัก 2 นาทีนะ ให้มันนิ่มๆ ซื่อ นาทีกว่า 2 นาทีนะ แล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้นะ อันนี้จักสูตรใดดอก สูตรแม่บ้านนะครับ เพิ่นว่า เอาพักไว้ให้มันแบบน้ำออกจักหน่อยเนาะ เครื่องมันก็จะมีส่ำนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าลืมซื้อมะเขือเทศ ก็สิตำส่ำนี้แหละครับ กระเทียมลงเนาะ บักพริกหน่วยก่อนนี่ ประมาณ 3 4 5 6 7 8 หน่วย 9 หน่วยนะฮะ 9 หรือ 10 ใส่ลงไปเนาะ แกะชูรสใส่ พอบ่ให้มันฟงใส่ตานะ คือต่อไปก็ใช้น้ำปลาแดกนะครับ ตวงฮะ 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อน ปลาแดกต้มนะครับ สีดน้ำปลาจักหน่อย เอาถั่วฝักยาวลงไปก่อน พอคั่วเข้ากันแล้วก็โจกใส่กันนะครับ เอาก้านบัวลง เป็นตาแซ่บแท้เนาะ บัดนี้ ก้านบัวลงแล้วก็โซกเล็กครับทีนี้ เอาครับ มีปีกไก่แถมมา ตำบักหุ่งกินยามเที่ยงนะครับผม
เสร็จแล้วครับ ตำบักหุ่ง เดี๋ยวเอาไปกินกันเลย
สวัสดีครับ เดี๋ยวแล้วครับ ตำบักหุ่ง อาหารยามเที่ยงเนาะ กินเลยสินี่ สวยสวย ปีกไก่ ขนมจีนใส่นี่ ก้านบัว กินมื้อเดียวนะครับ มื้อข้างนี้ไหปลาร้าผมหักเนาะ กะเป็นเดือนแล้วล่ะ บ่ได้หาอยู่ ต้องรักษาตัวอยู่นะครับ สวยนะครับ เที่ยงเนาะ ข้าวเหนียว บ่มีข้าวเหนียวฮ้อนๆ จังไง ใส่ซ้อนบ่ถนัดเนาะ ตำเองแซ่บเองครับ รู้สึกอิ่มแล้วนะครับผม อันนี้พอส่ำนี้ละมื้อนี้ เผ็ดพร้อม ขอน้ำเนี่ย ฮึบ น้ำเทวดา มื้อนี้ไว้พอส่ำนี้นะครับผม วาจาใดบ่สุภาพ พฤติกรรมใดบ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Trong thế gian em là tất cả.
Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ yêu em hoài kể từ đây tới ngày sau.